Citlali sup โล่น้ำแข็งที่ทั้ง buff ทั้งแปะน้ำแข็งได้ดีมาก ยิ่งมีกลุ่มดาวเยอะ buff ก็จะยิ่งโหดขึ้นไปอีกหลายเท่าเลย Citlali นี่แหละครับ จะเข้ามาทำให้ทีมธาตุไฟ และทีมธาตุน้ำโหดขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ผมก็จะมาไกด์แนวทางปั้น รวมถึงวิธีเล่นทั้งหมด จนถึงการจัดทีมและการวน skill เลยนะครับ ส่วนใครที่ตามหาร้านเติมแบบ ยู ไอ ดี ผมแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมถูก ไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ลิงก์ใต้คลิปนะครับ วันนี้ผมมีเกมฝีมือคนไทยมานำเสนอ เกมภาพสวยมากเล่นกับเพื่อนก็ได้ Spire Horizon Online เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นโครงกระดูก ตามหาเพื่อนรักคาปิบาร่า ผู้เล่นสามารถเลือกคลาสอาชีพที่หลากหลาย ได้ถึง ยี่สิบห้า คลาส มีมวยไทยด้วย แถมยังมี monster และบอสมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ชนิด รอให้เราไปพิชิตกัน มีการผจญภัยที่มากมายรอคุณอยู่ในโลกของอิตาเลีย มีทั้งการขี่ม้า ตกปลา บินผจญภัยไปทั่วโลก ตอนนี้ก็สามารถซื้อได้แล้วใน Steam นะครับ ไปสนับสนุนเกมคนไทยกันเยอะๆนะคุณผู้ชม สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลไปดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผมไวสกาย Citlali เติบโตเป็นชำนาญธาตุนะคุณผู้ชม แล้วก็มาเปิดหัวกันด้วยคำถามแรก ที่ว่ายายซิดหรือปู่จง เราจะเลือกเปิดใครดี คือถ้าให้พูดตามความจริงที่เห็น แล้วที่ผม test มาทุกรูปแบบสำหรับ ซี ศูนย์ ทั้งคู่นะ เรื่องโล่ปู่จะหนากว่ามาก เรื่อง buff ปู่ก็ buff สะดวกกว่า ยายของเราเนี่ยจะดีกว่าปู่ก็คือการแปะน้ำแข็งเท่านั้นนะครับ แต่การแปะน้ำแข็งที่ว่าเนี่ยทำให้ตัวธาตุไฟเราติดละลายกันรัวๆเลยนะ ถ้าอยากให้ Citlali เนี่ย buff โหดขึ้นไปอีกหลายเท่า ก็ต้องมีกลุ่มดาว ซี หนึ่ง ขึ้นไปนะครับ สมมุติผมเอา ซี ศูนย์ ไป buff ให้เทพไฟที่เป็น ซี ศูนย์ เหมือนกัน ผมจะทำ damage ได้ประมาณ หกแสน บวก แบบไม่กินอาหาร แถมยังติดละลายรัวๆ damage ก็จะเพิ่มอีก ถ้ากินอาหารก็จะได้ประมาณ เจ็ดแสน บวกบวกๆนะครับ แต่พอมี Citlali ซี หนึ่ง ก็จะ buff ขึ้นไปเป็น เจ็ดแสนห้าหมื่น แบบไม่ต้องกินอาหาร พอกินอาหารก็จะขึ้นไปถึง แปดแสนเก้าหมื่น จนถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านเลย ยิ่งถ้ามี Citlali ซี หก ยายจะ buff damage ให้แรงขึ้นมหาศาล สมมุติผมได้ damage ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านใน ซี ศูนย์ ใช่ไหม แต่ถ้ามี ซี หก จะ up ขึ้นเป็น สองจุดสี่ ล้านได้เลยครับ นั่นคือความ โอ พี ของกลุ่มดาวของยายเลยนะคุณผู้ชม ซึ่ง damage ที่บอกเนี่ย ผม test นอก dungeon นอก Abyss แล้วก็ไม่มี buff ของบอสตัวนี้นะครับ ถ้ามี buff ของบอสตัวนี้ ผมก็เอา Citlali ซี หนึ่ง ไป เพิ่ม damage เป็น สามจุดสาม ล้านไปแล้ว โอเคสำหรับการปั้นสาย sup ใส่โล่ เน้นแค่ชำนาญธาตุกับฟื้นฟูเท่านั้นครับ จบเลยง่ายๆ แนะนำ อี เอ็ม เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน บวกนะครับ ส่วน อี อาร์ ยายใช้พลังงานธาตุ หกสิบ ผมแนะนำที่ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ บวกละกัน สำหรับอาวุธแนะนำห้าดาวก็มี สอง อัน คือประจำตัวของยายเอง ที่ให้ชำนาญธาตุอีกเยอะมากๆ แถม buff ให้ทีมได้ด้วย กับอีกชิ้นหนึ่งประจำตัวของนาฮิดะ ส่วนเอฟเฟกต์ในอาวุธก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็อาวุธ สี่ ดาว มีเยอะแยะให้เลือกเลย เน้นแค่ค่า อี เอ็ม ชำนาญธาตุกับค่า อี อาร์ ฟื้นฟูเท่านั้นครับ อย่างเช่นของกาชา Wandering Event Star อันนี้ดีมากนะ buff โจมตีให้กับตัวเองกับเพื่อนได้อย่างเยอะ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับค่า อี เอ็ม ต่อไปเป็น Sacrificial re skill ได้ แล้วก็แมปป้าแม่ ส่วนของ อี อาร์ ก็จะเป็น Favonius หรือของกิจกรรมอาวุธบาลานซ์แล้วถ้าคุณอยากจะ showcase หรือว่าตอนนั้นในทีมมีตัว heal เยอะอยู่แล้ว อย่างเช่นมีซูเรเนนกับเบนเดตในทีมแล้ว แล้วก็ให้ยายไปใส่สมุดมังกรได้นะครับ เอาไว้ buff ให้ตัว ดี พี เอส เวลาจะใช้สมุดเนี้ยก็คือถ้าสับเปลี่ยนตัวละคร หรือตัวละครที่จะเปลี่ยนต่อจากยายเนี่ยจะได้ buff ถ้าใครมี อาร์ ห้า จะได้พลังโจมตีมา สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ใน สิบ วิเลยนะ ซึ่งถ้าคุณใส่อาวุธนี้คุณต้องแลกกับโล่ที่บางๆของตัวเองนะ เพราะอาวุธมันให้ เอช พี ส่วน Artifact แนะนำของสาย sup ทั้งหลาย เซตแรกก็จะเป็น สี่ Scroll of the Hero of Cinder City ผมเคยสอนวิธีใช้ flag นี้ไปแล้วนะ แค่ไปทำปฏิกิริยาธาตุนะครับ ถ้าเป็นตัวยายใส่ flag นี้ใช่ไหม ก็ไปกด skill ให้โดนธาตุไฟจนเกิดการละลาย ก็จะได้โบนัสไฟกับน้ำแข็งมาละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนออฟหลักใน flag หัวชิ้นที่ สาม สี่ ห้า เป็นค่า อี เอ็ม ทั้งหมด ออฟรองที่ใส่ก็แค่หาค่า อี เอ็ม กับ อี อาร์ แค่นั้นจบครับ ซึ่งถ้าในทีมมีตัวไหนใส่ scroll ให้ยายเปลี่ยนมาใส่ สี่ Tenacity ทันที เพราะ สี่ scroll ซ้อนทับไม่ได้นะ แล้วเซตเทนาเนี่ย แค่กด skill ธาตุให้โดนมอน ก็จะได้ buff โจมตีให้กับทั้งทีมแบบง่ายๆแล้ว แถมยังทำโล่ให้แข็งขึ้นด้วย แต่พลังชีวิตตรงนี้เราไม่สนนะครับ ไม่ได้ต้องการ ต่อไปก็จะเป็นพวก สี่ No Base flag สาย sup ก็มีไม่กี่ชิ้นหรอกคุณผู้ชม ที่มีใส่แทนๆกันได้ก็มีประมาณแค่นี้เลย แต่ถ้าในทีมมีคนใส่ No Base แล้วก็สลับไปใช้เซตอื่น No Base เนี่ย พอเรากด ulti จะไปเพิ่มพลังโจมตีตัวละครทั้งหมดในทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับนาน สิบสอง วิ ส่วน สอง ชิ้นนี้เราไม่ต้องสนใจนะ เพิ่ม damage ของ ulti ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยยาย ulti ไม่ค่อยแรงอยู่แล้วอะแล้วอีกเซตหนึ่งยังมีเซตสี่ Gilded Dreams แต่พอตัว Citlali เข้า ผมแนะนำให้ไปใส่เซต sup ดีกว่าครับ ถ้ายังไม่มีเซต sup อันนี้ยังพอใส่ได้ แค่นั้นเอง แล้วถ้าเราไม่มีเซตสี่ก็เอามาผสมกันได้หมดเลยครับ จะเป็น สอง อี เอ็ม บวก สอง อี เอ็ม ก็ได้ ส่วน flag ของผู้เล่นใหม่ ผมก็เห็นที่ให้ อี เอ็ม ก็มี flag แค่ สี่ Instructor นี่แหละครับ เก็บให้ครบ สี่ ชิ้น หรือจะผสมผสมเอาก่อนก็ได้ เพราะยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะ flag ท้ายเกมก็อย่างที่บอกนะครับ สี่ scroll สี่ Tena แนะนำก็ประมาณนี้แหละ โอเคเดี๋ยวผมให้ดู flag เป็นตัวอย่างเลยละกันสำหรับตัวผมมีชำนาญท่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ฟื้นฟู หนึ่งร้อย สามสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นอกนั้นไม่เอา อาวุธผมก็ใส่เป็นประจำตัวของนาฮิดะนะครับ ถ้ามีอันนี้ผมก็ไม่กดประจำตัวแล้วล่ะ artifact ส่วนใหญ่ผมก็ทำทีมที่ไปเล่นกับซิโลเนนนะเนาะ ผมก็เลยให้ยายมาใส่สี่ Tenacity แทนนะครับ ชิ้นที่ สาม ก็ตามนี้เลย ชำนาญธาตุชำนาญธาตุและชำนาญ ไม่มีอะไรมากครับ ปั้นแค่นี้แหละโหดแล้ว ถ้ายิ่งเป็น ซี หนึ่ง บวกบวกก็ buff โหดขึ้นไปอีกอะครับ แค่นั้นเลย แปะน้ำแข็งได้พอประมาณพอ แต่ถ้าในทีมไม่มีซิโลเนนอยู่ด้วย ผมก็เตรียม flag scroll ไว้ให้ยายแล้วครับ เตรียมให้อย่างดีเลยชิ้นที่ สาม สี่ ห้า เป็นชำนาญธาตุหมดเหมือนกัน ก็ทุกการเล่นก็ต้องเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะคุณผู้ชม ส่วน citlali สาย ดี พี เอส ผมก็ไปลองมาแล้วนะ เป็นสายที่ไม่แนะนำอย่างยิ่ง อย่าไปหาทำเลยครับ ยิ่งถ้าเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่มีตัวน้อยๆ อย่าลองเชียวนะ ผมเตือนแล้วนะ ส่วนใครที่ว่างๆ อยากจะ showcase เอาเลข damage ตามคนอื่น ผมก็จะบอกแนวทางคร่าวๆให้ละกันเนาะ ปกติยายจะเน้นที่ค่า อี เอ็ม กับ อี อาร์ ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นสาย ดี พี เอส ต้องเพิ่มความแรงคิอัตราคิเข้าไป แล้วก็เอาเบนเน็ตเนี่ยไป buff เอ ที เค ให้ คือก็ปั้นให้เหมือนตัว ดี พี เอส ทั่วไปที่ผมเคยไกด์ไว้อะครับ อาวุธที่ใส่ก็จะไปเน้นที่ความแรงคิหรือ อี เอ็ม ประจำตัวของตัวเองก็ได้ ส่วน Artifact จะเป็น สอง น้ำแข็ง สอง โดเบส หรือ สี่ Obsidian ประมาณนี้ครับ ถ้าอยากให้แรงเฉียดล้านใน ซี ศูนย์ ตอน buff เต็มๆอ่ะโจมตีคุณจะต้องอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บวก อี เอ็ม จะต้องมี เก้าร้อย บวก ความแรงคิจะต้องมี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวก โบนัสน้ำแข็งจะต้องมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวก ยังไม่พอนะ ยังต้องมีทีม buff ครบอีก ซึ่งมันทำยากมากๆ ย้ำอีกทีเลยว่าผมไม่แนะนำสาย ดี พี เอส เลย ให้ยายไปเล่นสายโล่แปะน้ำแข็ง บวกกับ buff ให้แหละดีแล้ว ถ้าจะทำ ดี พี เอส ไปปั้นตัวอื่นเถอะ โอเค ต่อไปมาดูความสามารถ skill ulti วิธีเล่นทั้งหมดของยายกันได้เลย โจมตีปกติก็เป็นน้ำแข็ง สาม ครั้ง กับชาร์จโจมตีจะเล็งเป็นแว่นขยาย แล้วก็ปล่อยน้ำแข็ง มาเข้าในส่วน skill ธาตุยายก็จะเปิดโล่น้ำแข็ง ถ้าตอนเปิดโล่นี้ไปโดนมอนก็จะเป็น damage น้ำแข็งหนึ่งครั้ง โล่นี้จะอยู่ได้นาน ยี่สิบ วิ เท่ากับโล่ปู่ และเข้าสถานะพรวิญญาณราตรีได้รับวิญญาณราตรีมา ยี่สิบสี่ หน่วย พร้อมกับตุ๊กตาอิสปาปาอยู่ข้างๆ ความหนาของโล่ขึ้นอยู่กับค่า อี เอ็ม หรือชำนาญธาตุนะครับ แล้วโล่น้ำแข็งนี้จะดูดซับ damage น้ำแข็งได้ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนกลางโล่จะเพิ่มการติดสถานะน้ำแข็งให้กับ citlali เป็นเวลาสั้นๆ ตุ๊กตาอิสปาปาจะมีหน้าที่แปะน้ำแข็ง ส่วนวิธีทำให้ตุ๊กตาทำงาน ต้องมีค่าวิญญาณราตรี ห้าสิบ หน่วย แบบนี้อิสปาปาจะเข้าสถานะแสงโอปอล ใช้ค่าวิญญาณราตรีต่อเนื่อง แล้วสร้างพายุหิมะออกมาแปะน้ำแข็งได้นะครับ ถ้าค่าวิญญาณราตรีหมดลง สถานะแสงโอปอลของอิสปาปาจะจบลงไปด้วย วิธีเก็บค่าวิญญาณราตรีให้พายุหิมะทำงาน ก็ได้มาจาก passive เสริม แล้วก็ ultimate นั่นแหละ passive เสริมอันแรกให้เราไปทำปฏิกิริยาแช่แข็งหรือละลาย passive นี้ก็จะลดต้านทานธาตุไฟกับธาตุน้ำของมอนลง ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง วินาที และจะฟื้นฟูค่าวิญญาณราตรีให้ สิบหก หน่วย ฟื้นฟูหนึ่งครั้งในทุก แปด วินาที อีก passive หนึ่งความแรงที่เกิดจากพายุหิมะของอิสปาปาจะเพิ่มขึ้นเท่ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความชำนาญธาตุ Citlali และ passive นี้ยังทำให้ ulti เนี่ยมี damage ของพายุหิมะเพิ่มขึ้นด้วย เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของชำนาญธาตุ Citlali อีก นอกนั้นถ้าไปทำวิญญาณราตรีปะทุ Citlali ก็จะได้ฟื้นฟูวิญญาณราตรีอีก สี่ หน่วย คือความแรงโดยประมาณของ ulti ถึงจะมี buff จาก passive เนี้ยยังไงก็ไม่ค่อยแรงหรอกครับ ถ้าเราเล่นสายโล่อะ ซีศูนย์ ulti แรงประมาณหลักหมื่นถึงหลักแสน พอๆกับปู่สายโล่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนความแรงอะไรเลย เอาแค่โล่กับการแปะน้ำแข็งพอเนาะ ต่อไปเป็น ultimate พายุน้ำแข็งโจมตีใส่ และจะฟื้นฟูค่าวิญญาณราตรีให้อีก ยี่สิบสี่ หน่วย จากนั้นจะเรียกกะโหลกวิญญาณหนึ่งอันออกมาใกล้มอน แต่ละตัวมากสุด สาม ตัวที่อยู่ในระยะ ซึ่งกะโหลกวิญญาณอันเนี้ยจะระเบิดเป็นน้ำแข็งหลังจากผ่านไประยะเวลาหนึ่ง และฟื้นฟูค่าวิญญาณราตรีให้อีก ulti ก็จะ cooldown สิบห้า วิ ใช้พลังงานธาตุ หกสิบ หน่วยนะครับ ส่วน passive ที่เหลือ ถ้าอยู่ Natlan ที่มีพื้นที่โฟจิตัน พอไปทำให้เกิดวิญญาณราตรีปะทุ จะฟื้นฟูโฟจิตัน ยี่สิบ หน่วย เอฟเฟกต์นี้ไม่มีผลใน dungeon หรือใน Abyss นะครับ และ passive ที่ support เฉพาะตอนอยู่ Natlan อีกอัน จะสามารถทำการถ่ายโอนวิญญาณราตรี Citlali ได้ พอตัวยืนสนามบินอยู่ จะสลับตัว Citlali เข้ามาบินได้ทันที และทำให้เกิดการถ่ายโอนวิญญาณราตรีหนึ่งครั้งทุก สิบ วิ Citlali จะเข้าสถานะสื่อวิญญาณ สามารถตอบโต้กับกราฟฟิตี้วิญญาณราตรีกับตาวิญญาณราตรีเพื่อดึงข้อมูลและพลังงานภายในได้ ก็เอาไว้ทำ puzzle นั่นแหละครับ ทุกอย่างทำได้เหมือนกับอิกโตมิซอรัสทั้งหมด นอกนั้นพอกระโดดค้างไว้ Citlali จะใช้พลังกาย เจ็ดสิบห้า หน่วย เพื่อกระโดดขึ้นสูง ไว้สำรวจโลก ไว้กระโดดหลบ damage ใหญ่ๆของบอสก็ได้ สุดท้ายเมื่ออยู่ใน Natlan ที่มีพื้นที่โฟจิตัน ยายจะใช้โฟจิตัน ห้า หน่วยก่อน เพื่อกระโดดให้สูงยิ่งกว่าเดิม พออยู่กลางอากาศจะสามารถกดปุ่มโจมตีปกติค้างไว้ เพื่อใช้โฟจิตันหรือพลังกายในการเล็งยิงและชาร์จโจมตี ถ้าชาร์จโจมตีตอนบินอยู่ ยายจะใช้โฟจิตัน ยี่สิบ หน่วยก่อน ประมาณนี้เนาะ สรุปวิธีเล่นของ Citlali แค่ให้ยายไปกด skill แล้วก็กด ulti ตามทันที หรือจะเอาไปผสมธาตุละลายกับแช่แข็ง แค่นี้ยายก็จะมีทั้งโล่ และมีพายุหิมะคอยแปะน้ำแข็งให้พวก ดี พี เอส ธาตุไฟ และธาตุน้ำทั้งหลายมาทำ damage กันแบบฟินๆแล้วครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก กด skill กับ ulti ให้ได้ทุกรอบพอ หรือไปผสมธาตุให้ได้ก็พอ ส่วนวิธีอัพ skill ให้อัพ skill โล่ก่อนนะครับ แล้วก็มาอัพ ulti ตาม หรือจะไม่อัพก็ได้นะ ถ้าไม่อยากได้ damage ส่วนโจมตีปกตินี่ไม่ต้องอัพเลยก็ได้ ถ้าไม่ได้เล่นสายนอกกรอบ เก็บของเอาไว้เลย มาถึงการจัดทีม ผมมีทีมแนะนำไปเยอะแล้วนะ จากคลิปเทพไฟอ่ะ การจัดทีมพื้นฐานให้ยายก็ง่ายๆนะครับ เอาหัวทีมไปเป็น ดี พี เอส ธาตุไฟ คุณผู้ชมมีคนไหนก็ใส่คนนั้นไปได้เลยธาตุไฟแม้แต่ตัวสี่ดาวก็ยังโหด ส่วนอีกสองตัวที่เหลือให้เป็นตัว buff หรือ damage นอกสนาม ตัวอย่างทีมละลาย เช่นทีมอเล็กชิโนซิโลเนน เบนเนต citlali เนี่ยครับแค่เปลี่ยนเจ๊เล็กออกใส่ธาตุไฟใครก็ได้ ทีมนี้ก็จะโหดขึ้นแหละ ถ้าไม่มีซิโลเนนก็เอาซูโครสหรือโมนา ไม่ก็คาชิน่านี่แหละ น้องเป็นตัวแจกฟรีก็เอาไปใส่แฟกสี่สโครซะ ส่วนการวน skill ทีมนี้เจเล็ก skill เปิดหัวไปซิโลเนน skill ใส่ธาตุไฟ แล้วก็เบนเนต skill ulti citlali skill ulti เจเล็ก skill ไปยาวๆเลยครับ แล้วทีมนี้ citlali สามารถใส่สมุดมังกรได้นะเพราะมีตัว heal ทั้งซิโลเนนกับเบนเนตอยู่แล้ว การจัดทีมอีกแบบหนึ่งเป็นทีมแช่แข็ง หัวทีมให้เป็นธาตุน้ำหรือธาตุน้ำแข็ง ตัวอย่างทีมพี่นิวฟรินะ citlali ซิโลเนน ไม่มีซิโลเนนก็อย่างที่บอกนะ คาชิน่าแทนได้ คาซุฮะก็ได้ โมนาก็ได้หมดเลย อีกทีมที่ผมแนะนำสายพุ่งลงจากอากาศดิลุกเบนเนตจาวังวนแล้วก็ citlali ทีมนี้ถ้าเบนเนต ซี หก จะดีมากๆนะครับ เพราะดีลุกจะพุ่งลงมาแบบชิวๆเลย การวน skill ผมจะเรียงให้แบบนี้เบนเนต skill ulti เซียนหยุน skill ulti citlali skill ulti ถ้ามีเบนเนต ซี หก ดีลุกก็ออกมาพุ่งลงรัวๆได้เลย damage จะเวอร์มาก แต่ถ้าไม่มี ซี หก ก็ให้ดีลุกไปกด ulti ก่อน แถมทีมนี้ยังเปลี่ยนเป็นฮูเถากับเจเล็กได้อีกนะ แล้วทีมนี้เปลี่ยนหัวเป็นเทพไฟได้ พุ่งลงโคตรโหด ส่วนอีกทีมโหดที่ผมชอบ ที่สามารถตบบอสใหม่ได้ภายในพริบตา ชาสกาฟูรินะเทพไฟ citlali เอาเทพไฟออกใส่โอโลรอนก็ได้นะ combo ก็จะเป็นให้เทพไฟเปิด skill ฟูรินะ skill ulti citlali skill ulti ชาสกาออกมายิงรัวๆ ทีมเก็บอนูธาตุได้ค่อนข้างเร็ว แถมถ้าไม่มี ulti ก็ยังยิงต่อไปได้แบบยาวๆเลยนะคุณผู้ชม ให้กด skill ทั้งทีม ส่วนทีมแถมอีกทีมหนึ่งนักเดินทางไฟคาซึฮะเบนเนต citlali ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ มีหลายทีมมากเลย โอเค ต่อไปมาดูความสามารถของกลุ่มดาวสำหรับ ซี หนึ่ง ผมสรุปให้เลยละกันเนาะเพราะผมก็มี ซี หนึ่ง อยู่แล้ว พอยายไปกด skill ธาตุแล้วมีตุ๊กตาอยู่ จะให้ทั้ง buff ดาบดวงดาวทั้งทีม สิบ ชั้น แล้วพอตัวในทีมเนี่ยไปตีปกติ ชาร์จตีพุ่งลงหรือ ulti ก็จะใช้ดาบดวงดาว หนึ่ง ชั้น สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเท่ากับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของชำนาญธาตุ citlali คือง่ายๆแบบนี้ครับ ตีไป สิบ ครั้งก็จะหมด สิบ ชั้นนะครับ คล้ายกับ skill เฉินเหอเลย แล้วพอตัวในทีมไปทำแช่แข็งหรือละลาย จะใช้ buff ดาบดวงดาวเพิ่มอีก สาม ชั้น เอฟเฟกต์จะใช้ได้ หนึ่ง ครั้งทุก แปด วินาที buff ให้แบบฟินมากอะครับ ถ้า full buff นะ มาถึง ซี สอง C นี้จะให้ชำนาญธาตุมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หน่วย แล้วก็ให้ชำนาญธาตุของคนในทีม ตอนอยู่ในโล่โอปอ หรือถูกอิสปาปาติดตาม จะเพิ่มมา สองร้อยห้าสิบ หน่วยอะครับ เหมือนกับในฮิดะไปกด ulti buff ให้เลย เท่ากัน แล้ว C นี้ก็ยังเปิดโล่ให้เพื่อนใน co-op ได้อีกนะ นอกนั้น passive ที่เราไปทำปฏิกิริยาแช่แข็งหรือละลาย จะอัปเกรดขึ้น ระหว่างที่อิสปาปาคงอยู่ พอเราไปทำปฏิกิริยาแช่แข็งหรือละลายเนี่ย ต้านทานธาตุไฟและธาตุน้ำของมอน จะลดลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นาน สิบสอง วินาที ของเดิมได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม พอมี ซี สอง ให้มาเพิ่มก็เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับแฟกสี่ลมอะครับ รวมๆ buff damage ให้ทั้งทีมโคตรเยอะ ซี สาม เลเวล skill ธาตุเพิ่ม สาม ระดับ ซี สี่ ถ้า skill พายุหิมะของอิสปาปาตีโดนมอนปุ๊บ จะเรียกกะโหลกวิญญาณดาวทมิฬออกมาเพิ่ม หนึ่ง อัน พอกะโหลกวิญญาณระเบิด ก็จะทำ damage น้ำแข็งวงกว้าง ที่มีคุณสมบัติวิญญาณราตรี หนึ่งพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ของค่าชำนาญธาตุ citlali และ ซี สี่ นี้จะฟื้นฟูค่าวิญญาณราตรีให้อีก สิบหก หน่วย กับฟื้นฟูพลังงานธาตุ แปด หน่วยให้ เอฟเฟกต์จะเกิดขึ้นได้มากสุด หนึ่ง ครั้งทุก แปด วิ และเอฟเฟกต์นี้จะไม่ถูกนับเป็นความเสียหายถ้าไม่ตายนะครับ ซี ห้า เพิ่มเลเวล ulti ขึ้น สาม ระดับ ซี หก อิสปาปาใน skill ธาตุจะอยู่สถานะแสงโอปอเสมอ มีพายุหิมะเสมอ แล้วถ้าค่าวิญญาณราตรีหมด สถานะแสงโอปอของอิสปาปาจะไม่สิ้นสุด นอกนั้นเมื่อกด skill ธาตุอิสปาปาจะใช้ค่าวิญญาณราตรีทั้งหมด ระหว่างที่มันคงอยู่ มันจะใช้ค่าวิญญาณราตรีอย่างต่อเนื่อง และทุกหนึ่งหน่วยของค่าวิญญาณราตรีที่ใช้ไปเนี่ย จะทำให้ citlali ได้ buff ที่ชื่อว่าเลขแห่งกฎลับหนึ่งหน่วย ได้ buff เลขแห่งกฎลับอันเนี้ยสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ หน่วยนะครับ และทุกหนึ่งหน่วยของเลขแห่งกฎลับที่ citlali มี จะทำให้ตัวละครทั้งหมดในทีม ได้โบนัสความเสียหายธาตุไฟและน้ำ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์และทำให้ citlali สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์พออิสปาปาออกจากสนาม หรือใช้ skill ธาตุอีกครั้ง buff ตัวนี้ที่ citlali มีอยู่จะถูกลบล้างออก สรุปง่ายๆ ถ้ามี buff สี่สิบ หน่วยเต็ม ก็ได้โบนัสความเสียหายธาตุไฟและน้ำมา หกสิบเปอร์เซ็นต์และจะทำให้ citlali ตีแรงเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เอาไป buff ให้ damage ดี พี เอส ของคุณเพิ่มขึ้นมาเป็นล้านเลยครับ โอเคก็จบเพียงเท่านี้เนาะสำหรับไกด์ตัวละคร ตอนนี้ Abyss ล่าสุดก็มี buff ที่ดีมากนะครับ ใครที่มีมาเวก้าก็เอาไปปาดเล่นๆในห้องล่างชั้น สิบสอง ได้นะ ซี ศูนย์ ของทุกคนอาจจะขึ้นล้านได้เพียงการปาดครั้งเดียว โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย